ครับ
แค่นี้ก็เพียงพอละ
แล้วนิสัยขี้แกล้ง
นั่นน่ะสิไอ้เป็น
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่อยู่ในบ้าน
เนี่ย
นิสัยที่ไม่ยอมซักเสื้อผ้าจนมีผื่นคันขึ้นมาประจานตัวเองนี่นะคะ
นิสัยชอบแบบว่ามีอะไรแบบว่าอวัยวะบางร่างกาย
ชอบการโชว์เพื่อให้คนอื่นได้หายเครียด
มันมายังไงมันมายังไง
อันนี้พี่ขอถามนิดหนึ่งพี่ขอถามนิดหนึ่งต้องคุยกันยาวหน่อยได้ข่าวว่าเป็นหัวหน้าแก๊งในบ้าน
เดี๋ยวถามเลย เขา เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เป็นหัวหน้าแก๊งในบ้าน
ยังไงอะ
ในบ้านเขาจะมีสองแก๊งบัวบานกับอสรพิษ
บัวบานบัวบาน
ครับ
Tono นี่คุมอสรพิษอยู่
ครับ
นะคะพี่ถามว่ามันมาได้ยังไงคะไอ้สองแก๊งเนี่ยค่ะใครเป็นคนเริ่มต้นคิด
ขอละเอียดเลยนะ
ผมเป็นคนคิดครับ
เป็นคนคิดนะคะ
ทำไม ต้องเป็นเราเป็นเริ่มต้นคิดด้วย
เออ
ไม่คือว่าจริงๆไม่ได้คิดจะตั้งชื่อแก๊งครับ
อ่า
คือว่ามันแค่ มันไม่ได้เป็นการแบ่งแยกแต่หมายความว่าลักษณะนิสัยของคน
อื
คือ
ม
ครับคือหมายความว่า เกต
อ่า
เกตเกรซ
อ่าเส้น
เก่งเซน
อ่า
คือเขาเป็นคนดี
เขาเป็นคนดี
อ๋อเขาเป็นคนดีแล้วโตโน่ล่ะคะ
<laughs> เดี๋ยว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 ดูหน้า Tono นะเขาเป็นคนดีแล้วก็
อืม
อย่างนี้เลย
ไม่คือเขาเป็นคนมีน้ำใจ
แล้วเราล่ะคะ
อ๋
อ๋
มีเป็นมนุษย์
อ
อ
ที่แบบ
เป็นมนุษย์
ที่พบเจอได้อยู่เรื่อยๆครับ
เออ เออเออ
ครับ
<laughs> เออแล้วไงแล้วไงแล้วไง
เออแล้ว Tono ล่ะแล้ว Tono ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น
เอออีกฝั่งหนึ่งทำไมมันทำไม
คือผมคิดว่ามนุษย์ประเภทนี้ น่าโดนแกล้งบ้างคือ
<laughs>
ผมอยากจะสร้างสีสันให้กับชีวิตของพวกเขา
อ๋
เกลียดนะ
ครับ
อ
คือถามว่าพวกเขาดื้อไหมเขาแกล้งคนอื่นไหมเขาก็แกล้งคนอื่นครับแต่หมายความว่า
เออ เออ
อ๋อ
อะไรบางอย่างที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันไปกระตุ้นต่อม ความอยากจะแกล้งของผมไงครับอย่างเช่นเกดเนี่ยเขาเป็นคนดี
กระตุ้นต่อ
คือเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเขาก็จะมาชงโอวัลติน
เออ
เหรอ
เออน่ารักอย่างนี้
ชงโอวัลตินให้ผมให้กันดื่ม
เออ
แต่ว่าปกติมนุษย์ทั่วไปมีคนชงโอวัลตินให้ดื่ม
อืม อืม
ต้องขอบคุณเขา
ถูกถูก
ถูก
เราไม่อยากเป็นเหมือนมนุษย์ทั่วไป
อ่ะแล้วเราอยากเป็นยังไงเราอยากเป็นยังไง
<laughs>
ทำให้พี่ทำไม
เออ
คือ จริงๆไม่ใช่หรอกครับจริงๆก็คือ
คือจะแกล้งเขา
ครับผมอยากแกล้งเขาผม
อืม
คือชอบเห็นปฏิกิริยา
รักเขา
อุ๊ยเดี๋ยว
เขาเวลา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาโดนแกล้ง
แสดงว่าเรารักใครเราจะต้องแกล้งคนนั้นถูกไหม
คือผมจะแกล้งคนที่ผมสนิทครับ
อืม อ
อ๋อเหรอ
ครับผมืที่ผมรู้สึก
ม
อุ๊ย
สนิท
นี่แล้วได้ข่าวว่าแกล้งน้องเกดจนน้องเกดเขาร้องไห้เลยเนี่ยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า
อย่างนี้ โอ้
Tono ไปแกล้งเขาอะไรแรงอะไรขนาดนั้นจนเขาร้องไห้
เนี่ยแฟนคลับหัวเราะข้างนอกแล้วเร็วเล่าละเอียดเลย
ไม่ครับการที่เราแกล้งคนอื่นแล้วร้องไห้ดูเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่สำหรับการร้องไห้ของเกดแล้ว
เออ เออ ค่ะ
เป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> โตโน่
<laughs> ถ้าเกด
เขาพร้อมจะร้องไห้ในทุกๆเรื่องที่เขาเจอครับ
Tono พูดอย่างนี้เดี๋ยวเกดดูก็น้อยใจนะ
เขาทาน
นี่แล้วเกรดโดน Tono แกล้งขนาดนี้เนี่ยเขามีเครียดไหม
เครียดก็มีครับคือ
แล้ว Tono ได้ผ่อนคลาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนั้นเมื่อกี้ Tono ยังพูดไม่จบเขากินอะไรนะเขากินอะไรนะเมื่อกี้พี่จะเล่าอะไร
ไม่อย่างสมมุติอย่างเช่นถ้าเขาจะร้องไห้คือเขาทานบะหมี่ไป
เออเออ อืม
ทานบะหมี่
อ่าอ่า
ทานเส้นบะหมี่ไปจนหมดปุ๊บ
อ่า
อ่า
ไปเจอลูกชิ้น
แล้ว
เออ
อยู่ข้างใต้บะหมี่เขาอาจจะร้องไห้ก็ได้ว่าอู้เหลือลูกชิ้นอยู่ที่เขาจะได้กินอร่อย
เออ อ๋อนี่ยกตัวอย่างการร้องไห้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ครับคือว่า
คือเขาเป็นคนที่ sensitive และอ่อนไหว
อ๋อ
อย่าไปคิดมาก
มาก
คือถ้าเขาดูผมอยู่ตอนนี้
เออ
ผมเปิดศึกกับเขา ครับแก๊งผม
<laughs>
เอออ่ะเขาเรื่องเมื่อกี้เขาเรื่องเมื่อกี้
นะจ๊ะ เขาเริ่มลามปามมานอกบ้านแล้วเพราะว่าหัวหน้าแก๊งเขาออกมา
ลามปามเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิอย่างนี้เออ
ถามว่า พี่ได้ข่าวว่าวิธีการที่ทำให้น้องๆหายคลายเครียดเนี่ยนะจ๊ะเจ๊สนใจมากอยากจะถึงขั้นทำวิจัยกันเลยทีเดียว
จริง ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่สามารถบิ้วความเครียดของพี่ได้แบบขึ้นตอนนี้ขึ้นสูงมาก
นะจ๊ะ เออ
จริงไหมครับ
แล้ว
จริง
จริง
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ล้อเล่นน่ะ
เหรอทำไมไม่ทำจริง
โรคจิตแล้วครับถ้าผมทำจริง
<laughs>
ผมจะเป็นโรคจิตจริงๆครับดังนั้น
เดี๋ยว
น้องโรคจิตพี่ก็หื่นมากอะชั่วโมงนี้
เดี๋ยวทำไมถึงเลือกวิธีนี้พี่ถามอันนี้อยากรู้จริงๆถามคำเดียวเลยถามคำเดียวป่ะ
เออ เคยคิดไหมว่าเขาจะยิ่งเครียดหนัก
เออ พี่ถามคำเดียวก่อนเลยว่าเราจิตป่ะเปล่า
จิตป่ะ
เราจิตป่ะ
ผมว่าผมไม่จิตนะครับคือว่า
เอ อ
<laughs> ดูเวลา
เออ
ไม่คือว่าพี่ครับ
ตอบดิ
เออ
ก่อนที่เราจะทำสิ่งนี้เนี่ยเราต้องทำวิธีอื่นแล้วครับ
เออเออ อ๋
อ๋อ
เข้าใจไหมครับอย่างเช่น
อ
ไปเล่นมุกอะไรที่มันคิดว่าเขาควรจะตลกกับเราเอาแบรนด์มาให้เขาไอ้กันเครียดเหรอวะ
อืม
แบรนด์หน่อยไหม
อ่า
อ๋อเหรอ
แต่ยังเครียดอยู่คือการที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยบุคลิกผมมันจะตลก
ยังไม่หาย เออ
อ๋
เวลา
เออ
อ
การให้แบรนด์หรืออะไรมันจะดูตลกนะว่า
อืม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 
เออ
เป็นห่วงเราเหรอแต่ว่าบุคลิกมึงไม่เหมือนกับเป็นห่วงเราเลย
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ๋อดูไม่เป็นคนดีแบบนั้นอ่าแล้วไง
ครับแต่ว่าพอเราทำไปหลายๆวิธีแล้วเนี่ยฤทธิ์กับกันก็ยังไม่หายเครียด
อืมไม่หายเครียด
<laughs> แล้วไง
ผมก็เลยลองใช้วิธีนี้ครับ
อ
อ๋อเหรอื
คือ
ม
ครับคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมเล่นน้ำทะเลหรืออะไรอย่างนี้กับเพื่อนคือ
อืม
การเปิดใจของพวกเราเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
มันเป็นการโชว์ว่าเราไม่มีความลับอะไรต่อกันเราเป็นเพื่อน
แม่น
แต่
แม่น
เวลาพี่อยู่กับเพื่อนพี่จะเปิดใจพี่ก็ไม่เปิดนะ
อะ
แล้วทำไมเราเปิดเลือกที่จะเปิด
ต่อน้อง
พี่อาจจะเป็นผู้หญิงกุ
เ
ลสตรีครับกุลสตรีต้อง
เหรอ
ออ
เหรอเหรอ
เรียบร้อยครับ
ผู้ชายเขาอาจจะเปิดกันเป็นเรื่องปกตินี่นะ
ครับ แต่สัตว์ป่าต้องมีความเป็น
อืม
ความดิบในตัวเองนะ
ต้องมีความดิบความห่ามขนาดนี้นะคะ
<laughs> ตายแล้ว แหมเสียดายเราไม่ได้ดูความดิบตรงนี้
แล้ว ถ้าเกิดว่าเวลา Tono เครียดล่ะใครมาคลายเครียดให้
เออ
Tono ได้บ้างเออ
ทำยังไงอ่ะ
ทั้งที่ผมเครียด
มีใครช่วย
โอ้ยเครียดเลยเนี่ยเครียดเลยไม่รู้ตอบไงเลย
อืม
อืม
เนี่ย
เออเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ไง
ทำยังไงอ่ะ
เราเห็นเขาแบบว่าแกล้งน้องสนุกสนานแล้วเวลาเขาเครียดเพราะว่าพี่เห็นน้องก็เครียดเหมือนกัน
เออแล้วเราทำยังไงเอาที่
อืม
เออ
อยู่ในบ้านเนี่ยเราทำยังไง
จริงๆแล้วเวลาที่ผมเครียดเนี่ย
โหตอบไม่ถูกเลยเห็นไหม
พี่มีเวลาจ้ะพี่มีเวลาให้
ก็ ไม่ครับก็ดูน้องบ้างครับคือ
Tono เสมอ เออ
ฤทธิ์กับกันก็เป็นคนตลกอยู่แล้วเวลามาเล่นกันก็ตลกมันก็บางครั้งมันก็
มันก็ช่วยทำให้เรา
หายเครียดได้บ้างครับ
อ๋อ
อื
แต่ว่าเวลาที่ผมเครียดเนี่ยโดยมากน้องๆเขาจะไม่ค่อยกล้ามาพูดมาคุยด้วยเ
ม
อ๋อเออใช่
อื
พราะว่าผมจะ
เพราะเราจะเป็นคน
ม
นิ่งๆของผมใช่ครับ
เงียบๆเออ
แล้วเราตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ทำใจของเราอยู่คิดเรื่องอะไร
ใช่ครับผมจะพยายามบิวอารมณ์ผมไปทางให้มันรู้สึก
ร่าเริง
ร่าเริงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไหนๆเวลาเป็นคนชอบแกล้งแล้วพี่ถามดูเล่นๆเกิดเราจะแกล้งพี่สองคนเราจะแกล้งอะไรอ่ะ สมมติเราไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ทำหน้าเครียดขนาดเนี้ย
ไม่ครับผมกำลังดู
Tono เครียดเหรอ Tono เครียดเหรอเดี๋ยวเจ๊จัด advance ให้
<laughs> อ๋อปัดจมูกเลยทีเดียวเออถ้าอยากจะแกล้งพี่สองคนอยากแกล้งอะไร ตอนนี้เลยสดๆเลยเออ
ถ้าไม่แกล้งก็ได้นะเขาก็ไม่ได้บังคับ
เอ
จะละเว้นพี่ไว้ก็ได้ก็ไม่ได้บังคับ
อ ดูหน้า Tono สิดูหน้า Tono
ฉันเห็นหน้าเขาแล้วฉันเริ่มกลัว
ผม
เอออ่ะ
เออคิดไม่ออกครับไม่รู้จะแกล้งอะไรครับ
เอาคิดไม่ออกโอเคงั้นคิดไปก่อนคิดไปก่อนนะ
ไม่เขาต้องสนิทไงเขาต้องสนิทแล้วก็ต้องรู้จัก
อ๋อเหรอเออต้องรู้ความเป็นไปอ่ะงั้นเดี๋ยวเราคิดไปก่อนเดี๋ยวพี่อ่าน
อะไรประมาณนี้
Facebook รอให้นะ
อ๋อมีคนที่ให้กำลังใจ
นี่
Tono
เรายังไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหมหลังจากที่เราออกมาจากบ้าน
มีแฟนคลับเยอะแยะ
มีแฟนคลับเราก็หนำเข้ามาแบบว่าเต็มมากพี่อ่านให้ฟังนี่เรามีตัวอย่างให้ดูด้วย
อันนี้เฉพาะ Facebook ของรายการสองสาวเล่าเรื่องนี้นะ
ใช่ นะ ส่งมาบอกว่าถึงแม้พี่ Tono จะไม่ชนะในเวที The Star แต่พี่ Tono ก็ชนะใจคนทั่วประเทศเพราะความจริงใจที่พี่มี นี่ฮะหนึ่งคนเลยอ่ะสลับกันของพี่แหม่มได้
นะคะ คุณลลิตวดีบอกว่าอยากบอกอาเฮีย Tono ไม่ต้องเสียใจนะอย่างน้อยก็มีอาเห่าและอาเก่าอยู่เป็นสองคนสุดท้าย
ครับ
นะแก๊งอสรพิษเป็นแก๊งที่น่าจดจำจริงๆ
แหม
ครับ
ถึงแม้จะเสียแกนนำของแก๊งไป
ครับ
สู้ๆอาเฮีย Tono
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน่อยเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะอ่ะถึงแม้จะไม่ได้เป็นแฟนคลับพี่
นะจ๊ะ
Tono แต่ก็แอบเชียร์คนที่มีความตั้งใจและความจริงใจอย่าง Tono ยังไงขอให้ Tono พยายามทำทุกสิ่งที่จะก้าวเข้ามาในอนาคตทำตัวให้เป็นเช่นอย่างนี้ทุกวันแล้วจะมีคนรักและให้กำลังใจ Tono ตลอดไป
นะคะ
นะคะ
คุณนิติพลบอกว่า Tono ถึงแม้พี่จะไม่ได้ไปต่อแต่เขาเชื่อว่าพี่ Tono ทำดีที่สุดแล้วชอบพี่ Tono ตรงที่เวลาพี่เขาร้องเพลงเขาจะมีความสนุกไปกับมัน
และ
เลยทำให้ดูไม่เกรงแฟนคลับก็มีความสุขไปด้วยสู้ๆจ้า Tono
และอีกมากมายนี่เห็นไหมน้องเขายิ้มมีความสุขมากเลยเดี๋ยวเราเอากลับไปอ่าน
นี่แค่เล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่เพราะว่าเวลาเรามันกระชั้นเข้ามาเดี๋ยวช่วงหน้า
ใช่แล้วและช่วงหน้าก็จะมีแฟนคลับของ Tono นี่แหละที่โทรมาคุยกับ Tono ในรายการพี่
จะโทรเข้ามาสดๆเลยนะ
นะคะ
ป่ะเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาค่ะ